สวัสดีครับพบกับช่องทีเด็ดบอลน้าเอาอยู่เหมือนเดิมทุกวันนะครับผมสำหรับวันนี้นะก็หยิบฟุตบอลมาหนึ่งคู่เหมือนเดิมนะครับผมก่อนจะไปแนวทางของฟุตบอลคืนนี้นะขอไปสรุปผลงานตัวเมื่อคืนนะผมที่นาให้ไปก่อนหน้านี้สามารถดูคลิปย้อนหลังได้เลย จะเป็นฟุตบอลลีกสเปนลาลิก้าคิโรนานะผมไม่ทำให้ผิดหวัง ผลก็จบไป สาม ประตูต่อศูนย์นะครับผมก็ไม่ผิดหวังสมาชิกที่ติดตามช่องของนาอยู่ก็ไม่มีผิดพลาดสำหรับแนวทางอีกชุดที่สองนะผมเป็นวันที่ สิบแปด เช่นกันของเมื่อคืนล่าสุดที่ผ่านมานะครับผมให้ไป สาม ตัวนะผมเลสเตอร์นะผมก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะผมชนะไป สอง ประตูต่อสามคิโรนาคู่ที่ สอง ก็ชนะไป สาม ประตูต่อศูนย์มาพลาดท่าปอโต้นะผมพ่ายไป สอง ประตูต่อศูนย์ทำให้แนวทาง สาม ตัวเมื่อคืนเข้า สอง พลาดไปตัวเดียวสำหรับแนวทางนะครับผม ก็เผื่อใครสนใจจากบุรีต่อนะผมรับแนวทางแบบนี้นะผมก็สามารถติดต่อผลงานน้ามาได้เลยนะที่ทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ด้านล่างคลิปนี้นะผม โอเคครับมาดูสถิติของทั้งสองทีมนะผมเบรเมนกับไลป์ซิกคืนนี้ครับเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมเคยเจอกันมาแล้ว ห้า เกมล่าสุดนะผมจะเป็นทางไลป์ซิกทำได้ดีกว่าชนะไป สาม เสมอ สอง โดยที่เบรเมนยังไม่ชนะเลยนะผมมาดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะผมไลป์ซิกอยู่อันดับสามนะผมแข่งไป สิบห้า เกม ชนะ สิบ เสมอ สอง แพ้ไป สามนะผมมีอยู่ สามสิบสอง คะแนน ส่วนเจ้าบ้านนะผมแข่งไป สิบห้า นัดเช่นกัน ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ไป แปด นัดเลยนะผมมีอยู่ สิบห้า คะแนน เอ่อมาดูฟอร์มนะครับผมโดยรวมของทั้งสองทีมเบรเมนหกเกมล่าสุดฟอร์มยังไม่ค่อยสู้ดีนักนะผมแพ้ สาม เสมอ สอง ชนะ หนึ่ง มีตัวเจ็บเข้ามาจะเป็น ยีลี่ฟาเบนกล้านะผมและตัวเจ็บอีก สามรายที่ยังเจ็บอยู่ ระบบคาดการณ์ว่าคืนนี้น่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะผมคู่น่าจะเป็นมาวินนะผมกับราฟาเอลบอนเล่ช่วยกันทำประตูของเจ้าบ้านตัวความหวังนะครับสำหรับทางด้านไลป์ซิกเอง หก เกมที่ผ่านมาล่าสุดชนะ สี่ แพ้ไป สอง เกมนะครับผมสำหรับเกมคืนนี้อาจจะมีการ rotation นักเตะนะครับผมคาดการณ์ว่าระบบคืนนี้น่าจะวาง สี่ สอง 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 นะผมหน้าคู่เช่นเคยนะผมยูซุนนะครับกับโอเปนด้านะผมยืนล่าตาข่ายคืนนี้สำหรับทีมผู้มาเยือนอย่างไลป์ซิกนะผมก็สรุปโดยรวมเลยแล้วกันนะผมดูจากเกมล่าสุดที่เจอกันมานะผมจะเป็นทางไลป์ซิกทำได้ดีกว่าดูดีทุกด้านนะผมเกมพร้อมล่าสุดสี่เกมล่าสุดนะผมก็จะยังคงเป็นไลป์ซิกทำได้ดีกว่า ยังไม่แพ้สักเกมเลยนะผมแล้วก็เกมทั้งในบ้านและนอกบ้านของไลป์ซิกก็ดีดูดีกว่านะผมยังไม่แพ้มาเลยนะครับผมเบรเมนจะมีผลงานที่ดีดูดีมาช่วงหลังก็ตามนะผมแต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าการเจอกันคู่แข่งที่มีเกมรุกนะครับที่ดุดันพร้อมผลิตสกอร์ได้ทุกเมื่อนะแบบนี้นะผมคงต้องลุ้นว่าพวกเขาจะมีดีพอเอาตัวรอดได้หรือไม่ แต่ส่วนตัวแล้วนะมองว่ายากนะครับผมสำหรับเรทบอลออกมาแบบนี้เว็บนอกให้ทีมต่อหนึ่งลูกนะผมมองแล้วก็ยังเหนือกว่า พอสมควรทำสำหรับไลป์ซิกนะครับผมราคาก็ไม่แพงมากนัก ทีเด็ดวันนี้แน่นอนครับขอต่อไปที่ไลป์ซิกสามารถจะชนะได้แน่นอนนะผมเพื่อนๆก็เอาตัวนี้ไปลุยกันได้เลย หรือใครเห็นต่างก็สามารถสวนทางแนวทางของน้ามาได้เลยนะผมนะไม่ได้บังคับนะผมก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะขอฝากช่องของน้าไปด้วยนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปก็สามารถกดติดตามช่องของน้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ